สามดาวรุ่งชุดขาวเข้าชิงรางวัล Golden Boy สองพันยี่สิบห้า เปิดใจปัญหาระหว่างจู๊ดกับทูเคิลในแคมป์ทีมชาติอังกฤษ อาร์ด้าเผยเคมีในสนามเข้ากับเป้ได้ดี ทั้งหมดนี้ในนัดกาสตีย่านะครับสวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสเตียนะฮะ อัปเดตข่าวสารช่วงเช้านะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังถือว่าเป็นวันที่ยังเงียบอยู่นะครับ สำหรับข่าวของสโมสรเรานะครับ แต่ผมก็พยายามไปขุดข่าวมาแล้วนะครับ วันนี้ก็พาไปอัปเดตข่าวของทางจู๊ดเบลลิงแฮมกับทูเคิลกันหน่อยนะครับ ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวนะครับว่าระหองระแหงกันนะในแคมป์ทีมชาติ แล้วก็ล่าสุดก็ไม่ได้เรียกตัวจู๊ดไปติดทีมชาติด้วยนะครับ มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมพาไปตามกันนะครับ ทูเคิลเนี่ยเขาออกมาบอกเลยนะว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่จริงหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวพาไปฟังกันนะครับ แล้วก็เรื่องของ Golden Boy สองพันยี่สิบห้า แน่นอนครับสามหน่อ <laughs> สามหน่อแห่งทัพชุดขาวนะครับ ก็ติดในรายชื่อ ยี่สิบห้า คนแรกนะครับ ที่ลุ้นชิงรางวัล Golden Boy สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกันรวมถึงเดี๋ยวผมพาทุกคนไปโหวตนี่ เพราะว่ารางวัลนี้เนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งนะครับ ที่ให้แฟนโหวตนะในเว็บไซต์ของ Tutto Sport นะเดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวผมจะสอนเลยนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยบทสัมภาษณ์เปิดใจของอาร์ด้ากือแลนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เคมีเนี่ยตรงกับเอ็มบัปเป้เหมือนครั้งที่พี่โดเนี่ยตรงกับเมซุสโอซิลนี่ นะเดี๋ยวผมพาไปดูกันทั้งหมดนี้นะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์หน่อยนะสำคัญมากๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างที่บอกนะกระตุ้นอัลกอริทึมนะครับผมคือช่วงนี้มันเงียบไปเนาะคือการกดไลค์กดแชร์เนี่ยคือมันดีสุดแล้วนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะฮะและเดี๋ยวสุดสัปดาห์เนี่ยเดี๋ยวก็จะกลับมาเตะละนะครับอดใจรออีกนิดเดียวนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับเช้าๆแบบนี้นะครับขอฝากกาแฟกันหน่อยเหมือนเดิมนะครับก็ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณสั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับมีให้เลือกทุกระดับการคั่วนะครับคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มราคาตามนี้เลยนะฮะจัดส่งฟรีนะฮะสั่งเข้ามาได้เลยนะครับที่เพจนายกาซียาหรือว่าเพจ Hilltop Coffee Roaster นะครับอ่ะไม่ได้แกะเมล็ดให้ดูมานานละ ขอนิดนึงนิดเดียว นี่นี่ฟังฟังเสียง อ่าเห็นไหม สวยๆ หอมๆ นะครับ ในมือผมนี่คือคั่วกลางนะ ใครชอบคั่วไหนก็สั่งมาได้นะครับ ที่เพจนากาซิยานะ ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดเจนหรือเปล่านะฮะ <laughs> นะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมนะครับ ขอบคุณมากครับผมอ่ะโอเค ขอพาทุกคนนะครับไปเริ่มที่ปัญหา ระหว่างจู๊ดเบลลิงแฮมกับทางโทมัสทูเคิลนะฮะเฮดโค้ชทีมชาติอังกฤษกันหน่อยนะครับ อันเนี้ยคือต้องย้อนไปหน่อยนะครับว่าระหว่างจูดนะกับทูเคิลเนี่ยก่อนหน้านี้มีปัญหาตรงที่ทูเคิลเนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่าจูดเนี่ยรู้สึกเหมือนโตไวกว่าตัวนะครับทั้งความคิดทั้งอ่าเขาเรียกว่าไงดี passion นะครับซึ่งถ้าเราฟังแค่นี้มันก็ดีใช่ไหมอ่าโตทั้งความคิดทั้ง passion แต่ทูเคิลหมายถึงว่าเขาโตแบบเนี้ยเขาเหมือน ไปจี้ไปกำกับเพื่อนร่วมทีมที่อายุเยอะกว่าเขาเป็น senior มากเกินไปหน่อย นะครับทูเคิลไม่ค่อย ถูกใจในส่วนนี้ นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจูดเนี่ยคือตอนอยู่กับเราเนี่ยคือเขาเอาพูดตรงๆอะตอนปีแรกมาเนี่ยเป็นหัวใจหลักเลยนะครับแล้วเขาอาจจะประมาณว่าผมเนี่ยก็ ระดับหนึ่งนะ <laughs> อะไรแบบนี้นะผมก็ระดับหนึ่งนะพอมาอยู่ในทีมชาตินะครับ passion ในตรงนั้นก็มาด้วยนะแต่ทูเคิลเนี่ยรู้สึกเหมือนว่า จูดมันมันเกินไปมันเกินไปคือนายเนี่ยอายุยี่สิบต้นๆเองนายต้องฟังพี่ๆบ้างนะครับ นะซึ่งตรงนี้แหละนะครับคือสื่อเอาไปเล่นข่าวแน่นอนครับสื่ออังกฤษเวลาเอาไปตีข่าวเนี่ยมันมัน มันจะฟังเหมือนจะมีปัญหามากกว่าไม่มีปัญหา นะและสุดท้ายนะครับก็เกิดดราม่าขึ้นมานะครับว่าทูเคิลเนี่ยไม่ถูกกับจูดเบลลิงแฮม และไม่พอนะครับก็พักเบรกทีมชาติรอบนี้นะที่กำลังผ่านไปเนี่ยไม่เรียกเบลลิงแฮมติดด้วยนะครับโอ้โหไปใหญ่เลยนะครับก็บอกว่าเออไม่ถูกกับเบลลิงแฮมจริงหลังจากเนี้ยจูดนะฮะไม่มาติดทีมชาติแน่นอนเพราะทูเคิลอ่ะไม่ชอบแล้วนะฮะแต่ล่าสุดนะครับมีการยืนยันจากทูเคิลนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของเขานะครับ เขาพูดถึงจูดเบลลิงแฮมนี่แหละนะโดยตรงเลยนะครับทูเคิลบอกว่าแน่นอนนะจูดเนี่ยเป็นผู้เล่นคนสำคัญมากของเรา ไม่มีใครทำผิดเลย มันไม่ใช่การลงโทษหรืออะไรก็ตามนะ และผมเนี่ยก็รู้ว่าถ้าผมส่งข้อความไปเพื่อพูดคุยกับพวกเขาเนี่ยเขาจะตอบกลับแน่นอน นะครับ ก็คือ <laughs> ยังไม่ไม่พูดนะว่าผิดใจอะไรกันหรือเปล่าก็ประมาณว่าเออเขาเป็นคนสำคัญนะ ผมว่าพูดตรงๆนะ ด้วย passion ของจูดตอนที่อยู่กับเราเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าจูดเนี่ยคือเวลาลงไปในสนามเนี่ย emotional นะแล้วก็ passion ของเขาอะที่ออกมาในสนามมันชัดเจนนะครับเวลาเขาแบบเฮ้ยบอกคุณนู้นเอ้ยวิ่งหน่อยดิวิ่งหน่อยดิเราเคยเห็นจำได้ไหมตอนที่วินิซิอุสไม่วิ่งจูด นะฮะทั้งที่คือวินีอยู่มานานกว่าจูด นะครับอันนั้นแหละเป็น passion ที่ดีนะไม่รู้ดิส่วนตัวผมและผมคิดว่าแฟนชุดขาวน่าจะคิดเหมือนกันว่าเป็น passion ที่ดีแต่ทูเคิลเนี่ยอาจจะคิดว่าเกินเบอร์ไปหน่อย นะครับเพราะว่าในแคมป์ทีมชาติก็มีแบบพี่ๆ senior นะครับแฮร์รี่เคนอ่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันอะไรพวกนี้ใช่ไหม อ่าก็เข้าใจได้นะครับแต่ลึกๆแล้วผมว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก เออผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สื่อเอาไปตีความแล้วมันมันดูแรงไปนิดนึงอ่ะคือแรงในที่นี้หมายถึงว่าผิดใจกันอย่างนู้นอย่างนี้ไม่เรียกติดแล้วผมว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะถ้าดูจากเหตุจากผลจริงๆอ่ะรอบนี้จูดมันเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ เขาก็อาจจะอยากให้จูดอยู่ที่สโมสรไปก่อนเรียกฟิตเรียก match sharpness ไปก่อนรอบหน้าเดี๋ยวมีเบรกอีกหนึ่งรอบนะดีไม่ดีเรียก นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะสำหรับจูดเบลลิงแฮมแล้วก็โทมัสทูเคิลนะครับ แล้วก็ไปต่อกันที่เรื่องราวของ Golden Boy สองพันยี่สิบห้า กันหน่อยนะครับก็มีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วนะครับยี่สิบห้าคนนะครับผมแต่รายชื่อล็อตแรกเนี่ยก็คือยี่สิบคนตรงที่เราเห็นตรงนี้นะครับในยี่สิบคนนะครับก็คือการผ่านประเมินมาแล้วนะครับผมทั้งหมดยี่สิบห้าคน ซึ่งของเราติดไปสามคนนะฮะคือในรายชื่อเนี่ยบางคนอาจจะโอ้โหตัวมันเล็กเกินไปพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ดีนเฮาเซนคนที่สามตรงนี้เห็นไหมอ่าดูของเราก่อนนะครับผมจะไม่ไล่เรียงรายชื่อทั้งหมดนะเดี๋ยวอ่าผมเอาไปลงใน โพสต์ในเพจนะครับแล้วไปดูกันได้นะครับอ่ะอาดาคือแลนะฮะนี่คนที่สองนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือมาสตานตูโอโนนี่เห็นไหมนี่เจ้าหนูฟังโก้ก็ติดนะครับสรุปคือของเราเนี่ยสามคนนะครับที่ติดในรายชื่อยี่สิบคนแรกนะครับแต่แต่นะฮะ เขาประกาศทั้งหมดยี่สิบห้าคนเป็น Final List นะครับคือยี่สิบห้าคนเนี่ยคือชิงกันแน่นอนอีกห้าคนอยู่ไหน อีกห้าคนอยู่ตรงนี้เป็น Wild Card นะฮะ Wild Card คืออะไร สำหรับ Golden Boy นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นปีแรกหรือเปล่าที่มี Wild Card ห้าคนนี้นะครับเข้ามาได้เลย ตามผลงานนะฮะที่ทำมาเมื่อปีที่แล้ว ไม่ต้องไป ประเมินดัชนีจากยี่สิบคนเหมือนยี่สิบคนแรก เจ๋งไหม นะฮะซึ่งนะมีน้องของจูดด้วยนะครับโจบเบลลิงแฮมก็ติดในรายชื่อนี้นะครับคนที่หลายๆคนชื่นชอบนะแฟนๆชุดขาวนะครับโรดิโกโมรานะครับผมจากปอโต้ก็มีรายชื่อนี้นะครับเข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องไปรวมนะกับทางยี่สิบคนแรก นะครับซึ่งงานประกาศรางวัล Golden Boy เนี่ยก็จะมีขึ้นนะฮะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับที่เมืองตูรินนะประเทศอิตาลีนะครับเพราะว่าสื่อตุตโตสปอร์ตเนี่ยก็เป็นสื่ออิตาลีนะครับเขาก็เลยจัดที่ในประเทศอิตาลีไปเลยนะและตอนนี้นะครับณเวลานี้เลยนะฮะในเว็บไซต์ของ Golden Boy นะก็มีการเปิดโหวตให้กับแฟนโหวตนะครับนี่ผมจะพาไปสอนกันนะครับเพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมจะโหวตเลยณเวลานี้เลยนะครับให้ทุกคนเห็นเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปร่วมโหวตนะครับ เว็บไซต์ตรงนี้นะครับผม Golden Boy คือเข้ายังไงไปที่ Google นะฮะแล้วพิมพ์คำว่า Tutto Sport Golden Boy นะครับมันจะเป็นลิงก์ที่สองนะครับเป็นรูปแบบเหมือนลูกโลกทองคำนะลิงก์ที่สองเลื่อนลงมานิดนึงนะฮะกดเข้ามาในลิงก์นั้นก็จะเจอหน้านี้เลยนะฮะและหมุน scroll ลงมานะครับข้างล่างเห็นไหม Golden Boy Vote ตอนนี้ สูงสุดคือห้าอันดับ คืออย่าเพิ่งแปลกใจว่าเฮ้ยลามินยามาลไปอยู่อันดับห้าเลยคือคะแนนของทางแฟนโหวตเนี่ย เอาตรงๆนะคือแฟนโหวตเนี่ยเสียงเนี่ยถึงจะโหวตไปเต็มที่แล้วนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันจะมีเสียงได้นิดเดียวเอง เขาจะไปนับคะแนนส่วนใหญ่เลยนะครับจากผู้สื่อข่าวกีฬา ซึ่งเลือกได้ห้าคน นะครับอ่ะพาไปโหวตกันเลยนะครับผมเห็นไหมอาด้าคือแลอยู่อันดับสามนะในการโหวตครั้งนี้ <laughs> นะครับ อ่ะกดคำว่าโหวต now ตรงนี้นะครับด้านล่างนะกดเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะไปอีกลิงก์หนึ่งนะครับก็คือหน้านี้นะและหมุน scroll เหมือนเดิมนะฮะลงมาข้างล่าง นี่เห็นไหม นี่คือรายชื่อนะครับผมผู้ที่กำลังได้รับการโหวตตอนนี้นะครับคือเลือกเลยนะฮะผม ผมขอผมขอเลือกอาด้ากือแลตอนนี้รายชื่อมาแรงมาก <laughs> ใช่ไหมหาเลยนะครับแต่จะหายากหน่อยนะฮะต้องค่อยๆดูนะ เผื่อโหวตผิดโหวตถูกนะฮะ อาด้ากือแลดูชื่อข้างหน้านี่เลยฮะข้างหน้านี่เป็นชื่อของนักเตะหมดเลยนะครับ โหอาด้าอยู่ตรงไหนนะอาด้าอาด้า เดี๋ยวนะ นี่เจอแล้วอาด้ากือแลเรอัลมาดริดนะครับ ตุรกีนะ กดตรงนี้เลยนะฮะจุดนี้ นี่แล้วก็โหวตอยู่ตรงนี้นะครับ แค่นี้ จบ นะฮะหรือบางคนอาจจะอยากไปโหวตให้กับมาสตานตูโอโนนะครับหรือว่าดินเฮาเซนได้เลย นะครับแต่อย่าโหวตให้คนอื่นนะ <laughs> โหวตให้กับนักเตะเรา นะครับอ่ะอันนี้ก็ต้องขอฝากด้วยนะครับไป ร่วมโหวตกันหน่อยให้นักเตะเรานะครับคือตอนนี้ อ่าถ้า ที่อ่าเขาประเมินกันนะครับตัวเต็งนะเป็นเปาคูบาซี่นะปีนี้นะแต่คือบางคนเห็นไอ้ไม่เห็นรายชื่อเลยห้าคนแรกเมื่อกี้ใช่ไหมคือผมจะบอกว่ามันเป็นส่วนน้อยไง ส่วนใหญ่ก็คือของนักข่าวสายกีฬาเนี่ยเขาเหมือน จะ โหวตให้นะทางเปาคูบาซี่เยอะกันพอสมควร นะแต่เราร่วมใจกันหน่อยนะโหวตให้กับนักเตะเรา นะครับ อ่ะพูดถึงอาด้าก็ไปปิดท้ายด้วยบทสัมภาษณ์เปิดใจของอาด้ากือแลกันหน่อยนะครับอันนี้ก็พูดถึง การลงสนามนะฮะในแต่ละครั้งกับเอ็มบัปเป้เขาบอกว่าเคมีของเขาเนี่ยตรงกับเอ็มบัปเป้นะเหมือนตอนที่คริสเตียโนโรนัลโดนะตรงกับทางเมซุสโอซิลนี่นะฮะก็อาด้ากือแลนะครับก็เปิดใจบทสัมภาษณ์นี้นะฮะกับทางสื่อเลกิปนะครับก็เป็น <laughs> ก็เป็นสื่อทางฝั่งฝรั่งเศสนะแต่ก็ไปให้สัมภาษณ์นะครับคืออาด้าเนี่ยให้สัมภาษณ์หลายเรื่องมากๆนะฮะทั้งเรื่องการคว้าแชมป์กับเรอัลมาดริดนะครับเรื่องการอยู่กับเรอัลมาดริดตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้นะฮะและพูดถึงเอ็มบัปเป้ด้วยนั่นแหละนะครับ อาด้าบอกว่าคุณสมบัติของเอ็มบัปเป้และของผมเนี่ยเหมือนเกิดมาคู่กันเลย เราเนี่ยเข้าใจกันได้ดีไหลลื่นมากบางครั้งเนี่ยก่อนเกมเนี่ยเราก็คุยกันเล็กๆน้อยๆว่าเราควรทำแบบนี้แบบนั้นบางครั้งเนี่ยก็ในสนามนะแค่เหลือบตามองกันก็เข้าใจแล้วนี่ <laughs> พูดแบบนี้จริงๆนะ ผมรู้ว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยโดนวิจารณ์นะในเรื่องที่ถอยลงมาต่ำเกินไปในบางครั้งแต่ผมเนี่ยคิดว่าเราเนี่ยต้องปล่อยให้เขาเล่นเนี่ยอิสระตามตำแหน่งที่เขาต้องการ เขาต้องได้ประโยชน์จากอิสระในพรสวรรค์ที่เขามีเพราะเขาเนี่ยสามารถอยู่ตรงไหนก็ได้นะตรงกลางก็ได้หรือว่าด้านหน้าก็ได้ หรือถ้าเขาถอยลงมาเล็กน้อยจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะสูญเสียความสามารถของเขาไปในส่วนนั้นนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรผมเนี่ยพร้อมที่จะไปทดแทนในตำแหน่งของเขาหากเขาเนี่ยลงมาต่ำนี่ เขาบอกว่าเคมีเนี่ยตรงกับเอ็มบัปเป้แล้วมีอีกบทสัมภาษณ์หนึ่งนะครับก็นักข่าวเนี่ยแหละก็ถามว่าคุณรู้สึกยังไงเมื่อคุณถูกเปรียบเทียบระหว่างคริสเตียโนโรนัลโดกับทางเมซุสโอซิลว่าเอ้ยเหมือนเคมีตรงกันเขาก็บอกว่าเฮ้ยเจ๋งว่าเอ้ยเจ๋ง <laughs> นะฮะทางอาด้าบอกแบบนี้นะ รู้สึกดีมากรู้สึกประทับใจมากนะครับคือ อ่าผมว่านะ คือเราเนี่ยแฟนๆชุดขาวเนี่ยมองหลายเกมอาจจะยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นมาแบบเอ้ยเหมือนพี่โดเหมือนกับทางโอซิลขนาดนั้นใช่ไหม แต่ ถ้าดูจากปัจจัยในการลงสนามแต่ละเกมจริงๆเนี่ยเวลา อาด้าเล่นเนี่ยวิธีการที่อาด้าเล่นเนี่ย มันก็แอบชวนคิดเหมือนกันนะใช่ไหมว่าแบบเวลาเขาแทง killer pass ให้กับเป้แต่ละลูกเนี่ยไม่รู้บางทีเข้าไม่เข้าใช่ไหมแต่รู้สึกว่ามันก็เหมือนที่โอซิลเนี่ยแทง killer pass ให้กับทาง ซี อาร์ เซเว่น บางทีอ่ะไม่ต้องแบบมองตามไม่ต้องอะไรทั้งนั้นอ่ะรู้วิธีการวิ่งอ่ะนะครับก็ส่งได้เลย ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยเคยบอกนะครับว่าโอซิลเนี่ย น่าจะเป็นคนเดียวเลยนะในยุคนั้นอ่ะ ที่รู้ทางการวิ่งของเขานะครับพอเขาวิ่งไปจุดนั้นโอซิลแทงไปแทงบอลไปรอก่อนเลย เนี่ยและอาด้าก็เปรียบเลยตัวเองแบบนั้นว่าเอ้ยเป้จะไปอยู่จุดนั้นผมก็แทงบอลให้เลย <laughs> นะครับมันก็เป็นมุมดีๆแหละนะแต่ผมคิดว่าก็ต้องรอดูกันอีกสักพักหนึ่งนะครับถ้าเป็นแบบโอซิลแบบโดได้จริงๆนะโอ้โหสุดยอดมาก นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวนะก่อนจากไปนะครับขอฝากกาแฟอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณสั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับมีให้เลือกทุกระดับการคั่วนะครับคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มราคาตามนี้เลยนะฮะปริมาณก็ตามนี้เลยนะจัดส่งฟรีทุกออเดอร์สั่งเข้ามาได้เลยนะฮะที่เพจในกาซียาหรือว่าเพจ Hilltop Coffee Roaster ก็ได้ผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างอยู่แล้วนะครับช่วยกันสนับสนุนหน่อยนะครับสำหรับแฟนๆชุดขาวนะฮะแต่ก็ก่อนหน้านี้ก็มีแฟนๆชุดขาวนะหลายๆท่านก็สั่งเข้ามาแล้วนะครับหลายๆท่านที่สั่งซ้ำก็มีนะครับสำหรับแฟนๆชุดขาวนะคนที่ไม่ได้ลองอยากให้เปิดใจจริงๆนะครับถ้าเปิดใจลองแล้วติดใจแน่นอนนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีข่าวเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ก็มาเจอกันใหม่นะฮะถ้าไม่มีข่าวก็ขอยกยอดไปเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าหลังจากอย่างที่บอกนะครับหลังจากจบบอลทีมชาติไปแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวข่าวก็จะเริ่มทยอยมาในทุกๆวัน นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสำคัญมากๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ช่องนากาซียาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ